โอ้ย ยิงแล้ว อืม
กับได้กินไหม
บ่ลึกปานใด
ตัวคองมันรู้คองนะ <laughs> เฮ้ยเริ่มมันแทงหลังละ
ประมาณจ่องนึง
<laughs>
ไม่ซ้ำ หอม แกงหน่อไม้ใส่กะปูแดง นัว แกง
เอาวันนี้ก็สิมาเกือหมูเกือไก่ของทุกคน อ้าวยังบ่ทันเกิดซ้ำกะ ขึ้นไปกินก็ละหมูน้อยนี่ หิวแห้งนะพวก เอ้ยเอ้ยหิวแห้งบ่ ฮะ โธ่ เอา เอา เบิ่ง กิน เอากิน คุณอ๋อ ห่ำเต็มหน้าเต็มตา คุณเป็นผงฮอตพี่แม่มันกิน กูชอบเชื่อกูชอบเชื่อ เฮ็ด นี่ทุกคน เถียงค่อยกัน หลายปีละ มันก็ยากกันเป้ๆแล้วเนาะ เพราะว่า เถียงนี้ไม่ได้ไม่ได้ค่อยมาอยู่มันแต่เก่ามา มาอยู่นี่แต่เก่ามาเลี้ยงงูเลี้ยงควายอยู่นี่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้คอยมาอยู่ละไปอยู่ที่สวนมันต้นพวกทุกคนเลย อยู่บนสวนมันต้นพวกปลูกมันต้น เฮ็ดเถียงอยู่พุ่นอีเฮ็ดเถียงใหม่อยู่พุ่น ใหญ่เติบเถียงตัวนั้นก็ได้ สำเฮินน้อยพุ่นละ เถียงนี้ไม่ได้ค่อยมาอยู่มัน ได้แล้วประมาณ สิบกว่าปีเถียงนี่ก็ กลายเป็นนั่น ห้างไก่ละเนาะ <laughs> กลายเป็นคอกไก่ไปละไก่ขึ้นไปนอน สบายดี
สบายดีลูก
น้ำมันยังพี่
สบายดี
สวัสดี ยังพี่
สาวโบนัส เจ้ากินเจ้า
มันไม่ยังพี่
เจ้ากินข้าวกับเพื่อนน่ะ
นี่ก็กับนี่ยังมันยังพี่
เขาก็มี ชิเลอร์
มันยังพี่ นี่ปู
<laughs> คน ตั้งแคมป์ละ ตั้งแคมป์กินข้าวละ
ปิ้งชิ้นหมูน่ะ
เป็นพี่หมูเจนดิชู
<laughs> อ่ะบรรยากาศก็ มีแต่ห่มไม้ทั้งหมดเลยทุกคนเลย นี่
มันไม่เฮ็ดให้มะ
ทางพุ่นกับ
เฮ้ยเอาเบิ่ง
ป่าน ไม้ย่างเนาะ หรือว่าต้นยางหน้า
น้ำไม่หัวแม่
มีแต่ ต้นมันใหญ่มันใหญ่ทั้งหมดทางพุ่นนะ พุ่งไม้อ้อมเลยเดินบักเดินเลี้ยงงูเลี้ยงควายเนี่ย บักคำสูนจ้งไว้ตั้งแต่มันนั่น น้อยๆพุ่นละจ้งไว้แล้วก็ จนมันใหญ่ใช่ไหมทุกคนโอ้เป็นหมมาละ มาพักผ่อน
นอนก็
บอกว่า
นอนละว้าดอ
บอกว่าไง
เอาวันนี้ก็ทุกคน กินข้าวแล้วแล้วก็ มาขุดจิล้อกันมานี่ โอ้ชาโบพายของใหญ่
หันมาดูค่ะ
<laughs> เพื่อชึงชึงเพื่อเดี๋ยวนี้ลูก ฮะ จ๊ะเอ <laughs> ไปไป <laughs> โอ้ตัวคอง ลูกคองน่ะ
กล้องกับคน
<laughs> ฮะเริ่มมันแทงหลังละ เอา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 
แม่นบนนั้นดีดกดมัน
เออเอา
กัน
เอาถือเอานี่เอาถือเอานี่
ไม่ไม่นะ ยัน
นี่
เอาถือเอา
อย่าเพิ่งน้ำ
ถ่ายแบบนี้เลย
มึงน้ำ
ฮะ
มึงน้ำ
โอ้แกชี้เห็นไปแล้วบ้านนี้
เอาขุดดูลูกขุดดู
กดไม่ได้ นี่กดไม่เป็นแม่
คือบ่เป็นบ่ให้เพื่อขุดจ้ะ
แม่ ให้แม่อุทัยปะอุทัยเอง
เนาะบ่นะ
นี่
คือว่า
นี่นี่นี่จกเอาดูจกคุ้งบ่หืม
หนูเลือกผล
จกได้บ่
ยานดิ
ย่าน
ยามันกัด
มือ
จะมันกัดมือ
อืม
ป้า
เออ ปักมือเพาะละ
เจ็บป่ะ เจ็บป่ะ
<coughs> นี่ทุกคน
เอาให้พ่อแล้วไม่รู้
ตัวผู้นั่นนี่นะ
ตัวแม่
ตัวผู้ลูกนี่ ปีกมัน ถ้าเป็นตัวผู้นี่ ปีกมันจะหุ้มก้นนั่นทุกคน
ตัวพ่อ
นี่
ตัว
ถ้าเป็นตัวแม่นะปีกมันจะบ่หุ้มก้นมัน
ตัวพ่อมัน
ตัวพอมันนะ <laughs> จะบอกว่าตัวพอมัน
โยกกับตัวแม่แล้วก็ตัวพ่อบอก
อืมอันนี้ได้จ้ะ
ตัวแม่ตัวแม่ ตัวพ่อ
ตัวตัวผู้
นี่ขวดนี้ขวดนี้ตัวแม่
ลายอยู่ได้บนนี่ หนึ่ง สองนี่ นี่ โอ้พอดามพอดีเบิ้งบ่เห็นเด้อ นี่ทุกคน มันจะเป็นแบบ มันคดมันตะเฮิงแล้วตัวนี้นะ แต่ว่ามันนั่นเอาขี้คุยขึ้นมาใหม่อีก นี่ ตัวนี้มันควัดไม่ไหม้เลยตัวนี้ นี่หูไม่ไหม้เลย เอา ขุดดูสะโบขุดดู
อ่าได้แล้ว ตัวผู้จ้า
มันเข้ามันอยากเข้าไปครับ
ตัวผู้
มีช้อนเนาะ
เฮ้ยมันเอามาแล้วแม่แม่
ขวดอ่ะเออแม่ในช้อน
ช้อนบ่เออ
<laughs> ชาโบเห็นว่าช้อน
เออช้อนทุกคน
ถึงโตแม่
สองโต
ช้อนตัว <laughs> ออกมาแล้วแม่เพิ่นนะแม่กำลังสิถมเลยลูก
ช้อนเดียว
ถึงตัวแม่
เออได้เห็นบ่
โอ้
ไม่ได้แต่รักแท้ ตัวนี้
น่ารัก
นี่ตัวแม่ ตัวตัวเมื่อกี้
นี่มันรู้ตัวแม่นะหลังมันนะ
มันเกียง
นี่ เกียงๆกับปีกะกลมๆ
อืม ช้อนแล้วจ้า โอ้ยสมุนัดนี่หมานใช่ปะ ได้แล้ว
เออ ไม่ไม่
ได้แล้วจ้า ตัวนึงจ้าบริช้อนตัวนี้ จุกเบิ้งบริช้อน มาเบิ้งขวยนี่วะ นี่มันใหญ่แบบนี้มาลุ้นน้ำกันดูว่าสิช้อนบ่ ว่าผมสูนว่าซ้อนบ่ค่อยว่าซ้อน
ช้อนบ่แบบนี้นะ
ช้อนขวยใหญ่
เอา ลองมาลุ้นมาดู
พอแล้วดูป่ะ
โบนัสมาเบิ้งขวยนี่ช้อนได้โบนัส แล้วแต่ค้าหักไม้ละ ฮะ ปิดไปก่อน
<laughs> คองใหญ่ ช้อนแน่ๆสองตัวได้ แม้จะว่าสองตัวได้เนี่ย
บางทีก็มันไปคนละหูแต่มันเป็นขวยเดียวมีสองหูแบบนี้
มัน
เออ
มันขาดตัวไม้ละ
ไปน้ำ
แล้วก็พูดไป อย่าพาดุ บุกคุมกันเจ็บ โคตรลึกเลย บนัดเลย
เลิกบ่
ตัวสอง
ตัวสอง อืม ตัวผู้
เอาสอนบ่
ตัวแม่แม่ใหญ่
หูเดียวกันนี้บุซ้อนแต่ว่ามันจะน่าจะไปทางนี้ อืม
บ้า
ตัวน้อย
เฮาไปแล้วมันแยกคู่ทุกคน ไปคนละคู่
เลย ไปแล้ว
ไปแล้วบ่ถมหน้าลูกเนาะ
โอ้ มีความสุขมีมีความสุขตลอด
เพลงสิเด้อ ดนตรีนี่หัวใจ
<laughs>
โอ้มีเพลงกระเต็นไหน อืมขุดดีกว่า
ปีปีปิ้ว
เอาพนักจกดูดู
เลิกบ่ ชิเลอ
เห็นมั้ยลูก
เอามือน้อยจกดูมือน้อย
ยานบ่ นี่ตัวจีรอ เฮ้ยยิงแล้ว นี่
กับได้กินไหม
บลึกเป็นไรตัวนี้
เดี๋ยวเอาไปขอที่คุณ นี่นี่
เป็นผู้สาว คุณเป็นยัง ฮะ เป็นยา อ้าวขับไปลูกอ่ะลูก
เจ็บตัวละบ่ ได้เจ็บตัวละ ได้ตัวละ
เออที่ทองที่ดำ แล้วก็กำลังจะเห็นเยอะ
เก็บเอาไหม
พุทอัพ
นี่ เห็ดตาบ
เก็บเฉยๆดูเดี๋ยวกระต้ามันก็เนาะ
เห็ดตาบไก่น้อย
เดี๋ยวกระต้าก็ดู
นี่อืม
ว้าว เออเพอรักตัวเธอเขา
เอาไปนั้นบ่ หื เก็บเอาเก็บ เก็บเอา <laughs>
ป้าให้จับได้บ่เพราะ
หลายน่ะ
ฝนตกบ่
อืมฝนตก
ฝนตก ฝนตกมาบ่ ตกมาลูกเห็นที่ตาบบ่
ฝนตกก็เห็ดตามอ้อ
ปีนกิน เอ้าหัวมันคือออก
โยเก็บมีเป็นก็อ้อล่ะ คุณท่าแม่เจ้าเอาอันกระต้ามาก่อนพุ่น หมุนมาละ
อืม
ไม่ไหวแน่
อะไรอ่ะ ไว้ หน่วยชื่อครับ
ได้อยู่บ่ลูก พอพอแกงอยู่บ่ อืม
อืม
มกเอาบ่
อืม
หมุนบ่ละลูกเกะ
นี่ บ้า กัดน้อย อืม
แต่ได้กินอยู่บ่เนาะบ่นัดเก็บให้กินนะฮะ
เดี๋ยวกินเทตั้มมันแค่หวานดิ ตัวหวานหวานหวาน
กินชุกแล้ววะ
ลุกแล้วก็นอนนอนคือเบบี
อ้าวกระตานี่
หาเบิ่งอีกดูไผสิตาลัก โอ้ย
ว้าว
เข้าใจเธอได้
เอ้
มาแล้วบ่
ไม่ได้ พี่ต้าเอาไปได้ได้ นี่อยู่นี่ไง อืม
ให้ไปหาอีก
อืม นี่ไง
อ้าวสิดากับบ่ทุกให้ชาโบเนาะ
อยู่ห้างไหม
พี่ทางพี่
ตาบต่อบ่เอาดูตาบต่อตาบต่อนะ
เพาะ น้อยๆทาง
ชิเลอ
เยอะ บ้า
น้อยเดียว
ลูกเดียว
<laughs> ป่าน้อยเดียว โบนัสเว้า โอ้ยลูกเอาหญ้าพร้อมเลยแก
โอ้โห ยากกับบ่เหลือบาดนี้
เบิ่ง หมุนนะลูกแม่เฮ็ดนะ อีลาเฮ็ดเป็นบ่
ย่ามัน
ย่ามัน
กินได้
กินโลด
กินบ่เป็นเพอ
อยู่มันบ่แซ่บแล้วย่ากินบ่เป็นเพ้อกะ
เอาทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดเฮิดละ พอดีค้ำมาฮอดแล้ว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ อยู่ตารางทุกคนดังไฟอยู่ตาราง เพราะว่าถ่านเบิด อยู่เทิงถ่านเบิด มาดังฟืนอยู่ตารางนี่ สโนเพิ่งใส่ขี้จิรออยู่ ไอ้ชนิดบ่จิรอจ้ะนะ
แม่นบ่ตั้งใจขุดเสียหญ้าไปพร้อมขุดไปนะ
เออ
ได้สี่สิบตัวได้บ่หลายพอได้แกงเส้นหน่อไม้พอ
เสียหญ้าแน่นะ กูจะรอไปนำ สิแกงหน่อไม้นะทุกคนมานี่ เมนูแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ตัวแรง
แกงหน่อไม้มาแรง เอิน ต้มแล้วเรียบร้อยบ่
แม่น
ต้มมาเลยทุกคนหน่อไม้ก็นั่นนี่ แม่เพิ่นต้มมาแต่นาพุ่น ต้มมาแต่ไร่พุ่น นี่มาโบบกะ มาโบบน้อยแล้วก็มาโบบพอดี กินเม็ดมันนี่ แกงเสียเดียวนี่
ใช่
ปูแดง สามตัวเท่านั้นปูแดง ผักสะแงงหน้า ผักสะแงะหน้านี่ เอา แกงแซ่บๆเลย ขี้มือสาวโน่เพิ่น ต้องไปสูตรเบิ่งก่อนทุกคนเลย ยันเป็นมะโบกขม ถ้าแกงเชลโบกขมนี่เบิดเลย กินไม่ได้ เสิร์ฟหมูเผ็ดดิบมันยังแซ่บเนาะ
แม่นแกงหน่อไม้ต้องใส่เผ็ดดิบได้
อืม
ใส่เผ็ดห้าวบ่แซ่บ มื้อนี้สิเฮ็ดเผ็ดๆเนาะ มักกินเผ็ด แกงหน่อไม้ต้องเผ็ดนัว ซดน้ำคักๆเด้อ พอบ่นี่
พอดีแล้วส่ำนี้นะ เสื้อลูโดดนำ เอาไว้เสื้อลูโดดนำทุกคนเลย
พริกเกลือ
นี่ คั้นให้มันนั่น คั้นเอาน้ำมันแล้วก็ มากรองเอาทุกคน ขี้มันนี่เราก็ทิ่มนี่
มะเผ็ดประมาณจ่องหนึ่ง
<laughs>
ใส่
เห็ดเผ็ดๆมันยังแซ่บ นี่น้ำยานาง ลงไป นี่
มีขี้กระซ่ามันบ่
ยามันหน่อยหนึง เอา
เขียว
เราสิใส่กระปูแดงไปเนาะสามตัว หอม แกงหน่อไม้ใส่กระปูแดง นัว แกะก่อนให้มันนัว ยามนี้ยังบ่ตัวใหญ่ปานใด จักหน่อยกระปูแดงไข่นี่ใส่ใส่หน่อไม้แฮ่งแซ่บ อืมแล้ว เอาไปค้างเลยว่าคุณซูนบัดนี้
มาไปค้างก่อนทุกคน
ใส่
ตัวนี้เอา
ใส่แป้งนัวก่อนก็ได้
เอาไว้เซอร์น้ำลังนี่
อืม
ค้างขึ้นก่อน เอามานี่ก็ค้างขึ้นเลยทุกคน นี่ นี่ จีล้อก็เซอร์เลยจีล้อก็ นี่ โอ้ครบนะมันเนี่ย แกงหน่อไม้เสื้อจีล้อกระปู
ใส่กระปูแดง
กระปูแดง เพิ่มน้ำอีกบ่
อืมน้ำน้อยโพด
คือสีน้อยๆ
น้ำจอกนึง ตัวเป็นเม็ดนี่ใช่เลยบ่ยันเปื่อย พอแกงกินเม็ดมันนะ อืม ใส่ลูกโดดลงไปสามารถ บวบน้อยก็ใส่บวบใหญ่ก็ใส่ นี่สองแบบ ตัวนี้ถ้าใส่บัด ไก่สิปรุง
มังบวบอ่อน
ใส่แต่ อืมใส่
มังบวบอ่อนเอาไว้ เอาไว้เสื้อตำหลังเนาะ
ให้มันเปื่อยโพดมันบ่แซ่บ
อืมกับมันผักนั่นเลยทุกคนเลย ผักสะแงงหน้า ผักสะแงะหน้าสองอย่างเลย
หืม
สองอย่างเลยนะ
มันสิแงะหน้าบ่นี่มันสิแงะไห
ฮะเออสะแงะไห้ สะแงะไห้สะแงงหน้า
โอ้
นี่เครื่องครบหมดนี่ อืมโอ้ เต็มเต็มหม้อน้อย แซ่บๆเลยมื้อนี้
ใส่เป็นนัว หลายคน แซ่บหลายแซ่บหลาย
จะหน่อยจะหน่อยใช้ลายเสียบลาย
อืม
ตามสูตร อายิโนโมโตะ
แกงหน่อไม้ใช่ไหม อืมพอนะ
ปลาแดกบ่เสื้อรถปลาแดก
นี่ปลาแดก เฮ็ดเองปลาแดกก็บ่ได้ซื้อ แดงแป๊บๆเลย
ปลาแดกบ้านเฮา
อืม
ปลาแดกตอนบ้านเฮา นัวนะทุกคนเลยปลาแดกปรุงไอ้ปลาแดกปลาแดกตูง
ปลาแดกปรุง <laughs> บ่
ปลาแดกตูงนะ
สงสัยจะกินข้าวแห้งแล้ว ใส่ไปเลยมันบ่มีกลางแล้ว มันเป็นปลาน้อย นี่กินกับ
ปลาแดกปลาปุก
กินกับมะขามน้อยก็ปะปลาแดกแซ่บปะนะ ใส่แป้งนัวปลาแดกเนาะลงไป นี่ถ้าให้มันพดจักหน่อยก่อน นี่ใส่หมูบดอ่อนเลย
ไม่บ่ หอย
ท้าก่อน
เออเลยออกหอยนี่
เอามาในกระปักสะแงงหน้าเฮา เอา สะแงงหน้าสะแงะให้ ลงไปเลยบาดนี้ ปิดท้าย นะ นี่ นี่แหละตัวเด็ดละทุกคนเลย อันนี้มีอัน ปักสะแงงหน้าปักสะแงะหน้านี่ก็ในจะแงะให้นี่ก็ มีแซ่บได้แกงหน่อไม้เลย
อย่างนิดนึงสองนิด
ดูสิบมึงดู แซ่บนัวอยู่บ่ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่อีก
ผงนะมันเปื้อนนะ
อืม อืม พร้อมเสิร์ฟทุกคน
กินน้องบ่
โอ้หายตัวตัวทุกคนเลย พอแล้ว เอาเรียบร้อยทุกคนมานี่ พร้อมเสิร์ฟ เอาสะสมย่อไป เอาขึ้นเทิงพุ่นละ เอาขึ้นเทิงพุ่น เบิ่งนะ เออวันนั้นแหละมาทุกคนมา กินข้าวแซ่บๆน้ำบาวคำสูนนี่ ข้าวแรง
เขาเย็นบ่น่ะ ถูไม่นึ่งข้าวใช่มั้ง
บ่ได้
แต่บ่ง่ายเจ้า
อ้าวไปตั้มไปตั้ม ลูกไปตั้ม
กินเนาะ แต่ว่าป้าบ่ ฮะ เอาไปเบิ่งคุณมันจะเชิงนี่ไป
นอน
มันโบเชิง
นั่นก็เว้าอันทำเลยไปการปูให้โบ ทำไหนก็ฝนตก
อืม ยังอยู่แล้วพี่บอก
ย้ำมาเพื่อ มังกล้องบอก
แซ่บบ่จะชม
แซ่บ
อืม แซ่บไปหาคุดเด้อ เล็กเพิ่ม <coughs> คุดมานี่เล็กน้อยหลายคนอยู่นะ แซ่บบ่จะน้อง
แซ่บแซ่บ
อืม แม่ได้แซ่บบ่
แซ่บ สุดยอด
<coughs> คักมาทุกคนอาหารบ้านเฮา
เขาพักโรงเรียนเขาไปคุด คุดไปขาย ไปขายกิน ลูกบอกว่างมันสูงชมไปขายต้องไปเจอไปอีกคน
มื้อนี้
วิ่งเงิน อ้าว คนเป็นเว้ย
อืม
บ้านมันก็จะค่อยขุด แต่เวลา ผู้เดียวก็ได้
นี่สบู่เพิ่นกะ เนี่ย <laughs> มานอนเพิ่นแนวนอนเบิ่งหนังตุ้นอยู่นี่
ไอจูน
ตาเคาะนี่
ชุดแก้ว
บ่
ไอจูน
อืม
เนี่ย
แก้ว
อ่า
ยัง
อ่า อืม
ไอจูนเนี่ย
เดี๋ยวอยู่กับปู่บ่
กิน
หืม คิดดินอยู่เพราะ
หัวหินหัวหิน
อืม
อืม
น้ำหมูหินนะ
อืม
นมนมทึกโอ่งครับเด้อ
อืมทุกคน
แม่ซื้ออมหนำกินเนาะ
อืม
ไม่ซื้ออมหนำกินมั้ง
บ่
อืมทานถ้วยแล้ว
ตามมา การคิดคิดอ่ะ อืม
ทานถ้วยบาป
อืม
มาพี่มามา
เอาทุกคน
บุ๊
สำหรับคลิปนี้ก็ มาฮอนนี้ก็ขอบใจพี่น้องพวกฝ่ายเมื่อสุขทุกคนเด้อเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บักซูนในคลิปต่อไป อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์แล้วก็อย่าลืม กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป เอารับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายทุกคน กินข้าวยากอะ
บ้านกูเห็นน้ำตาแตะแล้วไอ้คิดอ่ะเฮ้ยล่ะ
นอนพักผ่อนก่อน <laughs> เฮ็ดนะ
การคิด
คลิปหน้าเจอกันไหม